เอาละครับวันนี้ขอนำเข้าสู่สาระธรรมนะครับ วันนี้มงคลสามสิบแปดนะครับข้อที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับวันนี้ก็คือ เรื่องของความสันโดษนะครับ มงคลข้อต่อไปนะครับ ภาษาบาลีนะครับภาษาบาลีเรียกว่าสันตุฏฐิจะนะครับหรือสันตุฏฐีจะ สันตุฏฐีนี่ก็คือความสันโดษนี่แหละนะครับมีคำอธิบายรายละเอียดไปนะครับว่า คำว่าคำคำว่าความสันโดษนะครับหมายถึง ความพอใจในของที่มีอยู่นะครับหมายความว่าเมื่อเราได้สิ่งของมาแล้วนะครับสิ่งของสิ่งใดมาแล้วนั้น เห็นว่า เราได้เพียงแค่นี้เราก็เพียงพอแก่การดำเนินชีวิตของเราให้เป็นไปได้โดยสะดวกแล้วดังนี้นะครับเราก็พอใจในสิ่งของเท่าที่มีอยู่ไม่ไปขวนขวายแสวงหาให้มันมากมายเกะกะรกบ้านนะครับอันนี้ก็เรียกความสันโดษ ดังนั้น เพื่อความแจ่มแจ้ง ในความสันโดษนะครับบัณฑิตพึงทราบ ประเภทของความสันโดษก่อนนะครับว่าความสันโดษเนี่ยท่านก็จำแนกไว้เป็นสามประการนะครับ ประการที่หนึ่งเรียกว่า ยถาลาภสันโดษนะครับประการที่สองเรียกว่ายถาภละสันโดษแล้วก็ประการที่สามเรียกว่ายถาสารุปปสันโดษนะครับบางท่านบอกแหม ภาษาบาลีจำยากจังไม่เป็นไรนะครับก็ ต้องแสดงตามบาลีที่ท่านแสดงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็มาขยายเนื้อความเป็นภาษาไทย นะครับ ในแต่ละข้อแต่ละอย่างนะครับที่เกี่ยวกับยถาลาภสันโดษบ้างยถาภละสันโดษบ้าง ยถาสารุปปสันโดษบ้างเนี่ย ล้วนเป็นไปเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยสี่ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนี้แหละได้แก่ เครื่องนุ่งห่มนะครับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มต่างๆอาหารคาวหวาน ที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นความสันโดษนะครับสิบสองอย่างนะครับ เมื่อเอาสันโดษขออภัยนะครับ เมื่อเอาความสันโดษสามประการคูณกับปัจจัยสี่ก็เป็นสิบสองอย่างก็ ในส่วนเบื้องต้นนะครับจะขอกล่าวเกี่ยวกับความสันโดษของพระภิกษุหรือสมณะเพศก่อน พระภิกษุในพระศาสนานี้นะครับเมื่อได้จีวรใดมาก็ตามนะครับ เนื้อผ้า ของจีวรจะเป็นผ้าเนื้อดีเนื้อประณีตหรือเนื้อไม่ดีเนื้อหยาบบ้างนะครับ นะครับแม้ได้รับมานะครับ ก็ รับมาก็ไม่ใช่เพื่อใช้สอยเองเนี่ยแต่ทว่าเมื่อได้รับจีวรมาแล้วนะครับ เมื่อเรามีใช้ของเราเองเราก็ยินดีพอใจในจีวรที่เราได้มาแล้วนั้นนะครับก็คือในจีวรไม่ว่าจะเนื้อประณีตหรือเนื้อไม่ประณีตนะครับเมื่อญาติโยมเขาถวายมา เราก็ใช้สอยตามเหมาะตามควรอย่างเท่าที่เราได้มานะครับ ไม่ปรารถนาว่าโอ๊ยจีวรอันนี้เนื้อค่อนข้างหยาบจังเดี๋ยวนะครับเราทนใส่ไปก่อนเดี๋ยวรอรับนะครับเผื่อมีญาติโยมเอาจีวรเนื้อละเอียดมาเราจะเปลี่ยนไอ้เนื้อละเอียดมาใส่แล้วก็จะเอา <coughs> เนื้อหยาบเนี่ยมาเก็บไว้หรือไปแจกคนอื่นต่อเงี้ยนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับ นะครับได้บอกว่าแม้ได้นะครับมีคนมีใช้สอยอยู่แล้วมีคนมาถวายเพิ่มท่านก็ไม่รับนะครับหรือบางทีญาติโยมคะยั้นคะยอว่าแหมโยมมาถวายแล้วอย่าให้โยมต้องเสียศรัทธาเลยนะครับพระคุณเจ้าช่วยรับหน่อยบางครั้งท่านก็ จำเป็นต้องรับนะครับแต่รับมาก็ไม่ได้เอามาใช้เองแหละเพราะว่าตัวเองสันโดษในจีวรที่ตนเองมีอยู่แล้วแต่ทว่าท่านก็จะรับไปเพื่อนำไปสงเคราะห์แก่ภิกษุอื่น ที่ยังขาดแคลนจีวรอยู่นะครับเช่นจีวรเก่าขาดมากๆแล้วจำเป็นจะต้องเปลี่ยนใหม่แต่ว่าช่วงนี้ ไม่มีญาติโยมมาถวายเลยนะครับแล้วก็ไป แบ่งปันผู้อื่นดังนั้นความยินดีในจีวรตามที่ได้มาของเราเองไม่ว่าเนื้อผ้าจะดีหรือไม่ดีนี่แหละเรียกว่ายะถาลาภสันโดษนะครับก็ยินดีในลาภคือจีวรนะครับ ดังนั้นความสันโดษ ตามที่ได้มาในจีวรของภิกษุรูปนั้นเรียกว่ายะถาลาภสันโดษนะครับ ส่วนเมื่อภิกษุเกิดอาพาธเจ็บป่วยขึ้นมาเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาก็ดีหรือมีร่างกายอ่อนเพลียเพราะเหตุใดเหตุหนึ่งก็ดีนะครับ จีวรที่ใช้นุ่งห่มเดิมอยู่นะครับ อาจจะเป็นผ้าเนื้อหนานะครับมีน้ำหนักมาก นุ่งห่มแล้วนะครับก็ทำให้การเดินเหินเนี่ยค่อนข้างลำบากเพราะว่า เรี่ยวแรงเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยอาพาธเนี่ยไม่ค่อยมีแรงนะครับ <coughs> เวลาญาติโยมเขาถวายจีวรเนื้อหนาๆเนี่ยมันจะหนักนะครับทำให้การนุ่งห่มหรือว่าการเดินเหินเนี่ยมันค่อนข้างลำบากไม่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของตนเนี่ยท่านก็สามารถ นำเอาจีวรผืนนั้นนะที่เนื้อหนามากๆหรือหนักมากๆอยู่นี่แหละนำไปแลกเปลี่ยนกับภิกษุรูปอื่นได้อย่างไม่เหลียวแลว่าเออจีวรเนื้อหนักๆเนื้อละเอียดหนาๆของเรานี่แหละเป็นผ้าเนื้อดีมีค่ากว่าของคนอื่นนะครับ อันนี้ดังนั้นดังนั้นเมื่อเล็งเห็นประโยชน์การใช้สอยเป็นหลักนะครับไม่ได้ คำนึงถึงคุณภาพของผ้าว่าเออแม้นเราจะได้ผ้าเนื้อเร็วกว่านะครับ แต่ว่า เนื่องจากผ้าที่บางกว่าทำให้เราเกิดความสะดวก ในการใช้จีวรที่เหมาะสมแก่สภาพร่างกายของเรานะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญกว่านะครับดังนั้น การรู้จักที่จะ ผลัดเปลี่ยนจีวรกับภิกษุรูปอื่นแม้ของเราจะเป็นเนื้อประณีตของผู้อื่นจะเป็นเนื้อที่ไม่ประณีตนะครับ อันนี้เรียกว่ายถาพละสันโดษนะครับก็เรียกว่าเป็นความสันโดษสันโดษตามสมควรแก่กำลังของตนก็คือในยามที่ตนป่วยไข้กำลังวังชามีน้อยนะครับก็ต้องใช้จีวร ตามอัตภาพกำลังของตนนะครับอันนี้เรียกว่ายถาพละสันโดษ ส่วนเมื่อภิกษุ ได้จีวรมานะครับแล้วก็เป็นจีวรที่มีค่ามากด้วยนะครับเป็นเนื้อประณีตมากนะครับโดยเฉพาะสมัยก่อนนะครับท่านบอกว่า จีวรที่มาจากแคว้นกาสีนี่แหละเป็นจีวรที่ประณีตเนื้อดีแพงมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นต้นนะดังนั้นเมื่อภิกษุได้จีวรเนื้อประณีตเช่นทอจากแคว้นกาสีมาเป็นต้นเนี่ยท่านได้มาแล้วท่านก็พิจารณาว่า จีวรผืนนี้เป็นจีวรที่เนื้อดีมากๆมีมูลค่ามากๆน่าจะเหมาะแก่พระอุปัชฌาย์ของเราหรือพระอาจารย์ผู้มีพระคุณของเรามากกว่านะครับหรือเหมาะกับภิกษุรูปนู้นซึ่งเป็นภิกษุผู้ทรงพระไตรปิฎกหรือเหมาะแก่พระอาจารย์ท่านนู้นนะครับซึ่งเป็นผู้บอกกล่าวกรรมฐานเป็นต้น จีวรเนื้อละเอียดขนาดนี้มีมูลค่ามากขนาดนี้แหละไม่เหมาะควรแก่เราหรอกนะครับเมื่อคิดดังนี้ ก็น้อมเอาจีวรนี้แหละไปถวายท่านเหล่านั้นนะครับแล้วก็ ไปเรียกแลกเปลี่ยนเอาผ้า ที่มีมูลค่าน้อยกว่าของท่านเนี้ยมานุ่งห่มแทนนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ยถาสารุปปสันโดษก็แปลว่าความสันโดษ ตามความเหมาะสมแก่ฐานะของบุคคลนะครับหรือเหมาะสมแก่บุคคลนั้นๆของภิกษุรูปนั้นๆเป็นต้นนะครับดังนั้น ผู้ที่พิจารณาอย่างนี้เขาเรียกว่ามีสภาพ สภาวะจิตเนี่ยมีความกตัญญูกตเวทิตานะครับต่อพระอุปัชฌาย์บ้างครูอาจารย์ต่างๆบ้างเป็นต้นนะครับก็เป็นกุศลในอีกรูปแบบหนึ่ง แม้เกี่ยวกับบิณฑบาตนะครับ อาหารหวานคาวเป็นต้นก็ทำนองเดียวกันนี่แหละนะครับเมื่อ ภิกษุ ไปบิณฑบาตนะครับ ได้ของที่ไม่ค่อยจะประณีตเลยเป็นอาหารที่มีคุณภาพต่ำที่พวกคนจัณฑาลเป็นต้นนี่แหละนะครับเขาเอามาถวายนะครับ ท่านก็รับไว้นะครับเพื่อ ใช้สอยเอ่อนำมาในการฉันเองนะครับหรือว่าบางครั้งนะครับบางทีท่านก็ได้รับภัตตาหารอันประณีตอย่างที่พระราชามหาอมาตย์ต่างๆนำมาถวายก็ตามนะครับ <coughs> เวลาท่านได้มาเนี่ย ท่านจะมองเสมอ ในบิณฑบาตที่ดีกับเลวเหล่านั้นเท่าเทียมเสมอกันนะครับก็เกี่ยวกับว่า อาหารที่ได้มาจากการบิณฑบาตเนี่ยก็นำมาเพื่อค้ำจุนชีวิตของตนให้ดำเนินไปได้ด้วยกันเท่านั้นนะครับไม่ทำความยินดีในอาหารที่ประณีตหรือทำความยินร้ายในอาหารที่ไม่ประณีตนั้นให้เกิดขึ้นในบิณฑบาตเหล่านั้นแหละนะครับ ก็ประมาณยอมรับอย่างนั้นแหละนะครับได้มาอย่างไรก็ฉันอย่างนั้นไม่แสวงหาบิณฑบาตอื่นอีกนะครับ อันนี้เรียกว่ายะถาลาภสันโดษในเรื่องของบิณฑบาตของภิกษุรูปนั้นนะครับ ส่วนถ้าหากว่า ภิกษุเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยอาพาธขึ้นมากำลังไฟธาตุอ่อนปาจกะเตโชไม่อาจจะย่อยอาหารที่บิณฑบาตมาได้ หรือบิณฑบาตอาหารบิณฑบาตนั้นแสลงต่อโรคของภิกษุภิกษุก็สามารถนำบิณฑบาตนั้นแหละ ไปแลกเปลี่ยนกับภิกษุรูปอื่นได้นะครับที่เห็นว่าบิณฑบาตของภิกษุรูปอื่นนะสามารถจะย่อยได้ง่ายกว่าของตนนะครับเช่นเป็นของอาหารที่นิ่มๆหรือว่ามีเป็นผักซะมากกว่าที่จะเป็นเนื้อสัตว์นะครับ เมื่อเห็นว่า บิณฑบาตของภิกษุรูปอื่นนะครับสามารถย่อยได้ง่ายกว่าแล้วก็ไม่แสลงต่อโรคของเราโดยไม่คำนึงถึงเรื่องของรสชาติแต่ประการใดหรือไม่ได้คำนึงถึงความเร็วหรือปราณีตของภัตตาหารนั้น นะครับอันนี้เขาเรียกว่ายัตถาภละสันโดษในบิณฑบาตของภิกษุนั้นนะครับ ส่วนถ้าหากว่าบิณฑบาตที่ได้มานะครับจะดีประณีต เป็นของที่พระราชานำมาถวายหรือที่ราชอมาตย์นำมาถวาย ก็เห็นว่าอาหารอันประณีตถึงปานนี้ ไม่เหมาะแก่เราหรอกควรจะนำไปมอบให้แก่พระอุปัชฌาย์พระอาจารย์เป็นต้น นะครับเมื่อพิจารณาเช่นนี้แล้วก็น้อมนำไปถวายในท่านเหล่านั้นตนเองก็ นำเอาบิณฑบาตที่คุณภาพเลวกว่าของท่านมาฉันอย่างนี้เขาเรียกว่า ยะถาสารุปสันโดษในภัตตาหารในบิณฑบาตของภิกษุรูปนั้น นะครับ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะครับก็ มีการชี้แนะให้ภิกษุไปอยู่เสนาสนะหรือกุฏิหลังใดก็ตาม ภิกษุก็ยินดีจะอยู่ตามที่เขาเลือกให้นะครับไม่มีจิตอยากจะไปเลือกกุฏิหลังอื่นที่มันใหม่กว่าสวยกว่าเป็นต้นนะครับนอกจากจะเห็นว่าหลังที่เขาชี้แนะให้ไปใช้ กุฏิหลังนี้ไม่สะดวกต่อการเจริญสมณธรรม ไม่สะดวกต่อการประกอบกิจในพระพุทธศาสนาเพราะว่ากุฏิหลังนี้อยู่ใกล้แหล่งชุมชนมากไปจะมีเสียง อื้ออึงนะครับรบกวนสมาธิ อาจจะขอสับเปลี่ยน เป็นหลังอื่นก็ได้นะครับ นะครับเมื่อได้หลังอื่นตามที่เขาชี้แนะมาให้ใหม่แล้ว ว่าเห็นว่าสะดวกดีแล้วก็ยอมรับหลังนั้นนั่นแหละอันนี้ชื่อว่า ยถาลาภสันโดษในเสนาสนะของภิกษุ ส่วนที่ว่าพอเข้าไปอาศัยในเสนาสนะที่เขาแนะนำให้แล้วเนี่ยต่อมาเกิดโรคภัยไข้เจ็บอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้น เสนาสนะนั้นเกิดไม่สัปปายะขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าลมโรคแรงเหลือเกินไปตั้งอยู่ทางทิศที่ลมพัดผ่านนะครับเวลาอากาศหน้าหนาวนี่ลมพัดมาแรงทำให้เกิดความหนาวเย็นมากเกินไป เป็นอุปสรรคต่อการรักษาโรคนะครับก็ อาจจะขอแลกเปลี่ยนสถานที่อยู่กับภิกษุอื่น ที่เห็นว่า จะมีความสะดวกต่อการบรรเทาโรคได้ง่ายกว่าโดยไม่คำนึงถึงว่าเสนาสนะที่ไปขอแลกเขาจะดีหรือเลวแต่อย่างใดนะครับอันนี้เรียกว่า ยถาภละสันโดษ ในเสนาสนะของภิกษุนั้น อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านบอกว่า เสนาสนะที่เขาจัดแจงมาให้นั้นนะครับเป็นเสนาสนะที่สะดวกสบาย ใหญ่โตโอโถง มีค่ามากเกินไปนะครับ ดังนั้นการที่ตนจะไปอยู่ในเสนาสนะที่โอโถงขนาดเนี้ยดูไม่เหมาะสมเลยนะครับ ภิกษุรูปนู้นหรือที่เป็นพระอุปัชฌาย์หรือพระอาจารย์รูปนี้ที่มีลูกศิษย์มาร่ำเรียนมากนะครับกุฏิของท่านค่อนข้างคับแคบไม่เหมาะสมต่อการต้อนรับแขกเรือ นะครับน่าจะ ขอเปลี่ยนให้ท่านมาอยู่กุฏิที่กว้างขวางโอโถงสะดวกสบายกว่าทำให้ท่านได้รับความสะดวกในการต้อนรับแขกลูกศิษย์ลูกหา อย่างนี้ เรียกว่ายถาสารุปสันโดษในเสนาสนะของภิกษุ ส่วนที่เกี่ยวกับยารักษาโรคเช่นกันนะครับเกี่ยวกับเภสัชภิกษุ ได้บิณฑบาตเภสัชอย่างใดอย่างหนึ่งมาเห็นว่าโรคที่รักษาอยู่นั้นนะครับ พอจะรักษาโรคที่เป็นอยู่ได้ก็พอใจใน เภสัชนั้นๆไม่แสวงหาเภสัชอื่นอีกอันนี้เขาเรียกว่า ยถาลาภสันโดษในเภสัชของภิกษุรูปนั้น ดังนั้น ภิกษุผู้สันโดษในเภสัชย่อมพอใจในเภสัช สมอดองน้ำมูดเน่าที่พระเจ้าตรัสสรรเสริญว่าเป็นยอดแห่งเภสัชก็เกี่ยวกับว่า เป็นเภสัชที่หาได้ง่าย มีมูลค่าน้อยแล้วก็สามารถใช้รักษาโรคได้โดยด้วยดีเอ่อด้วยดีนะครับ ส่วนถ้าหากว่าเที่ยวบิณฑบาตแล้วได้เภสัชมาแล้วเห็นว่าเภสัชที่เราได้มานี้ไม่เหมาะแก่โรคของเราอยู่ก็สามารถนำไปแลกกับภิกษุรูปอื่นนะครับผู้ได้ยาที่เหมาะสมกับโรคของตนนะครับแล้วก็มอบยาที่มีค่าของตนนี้แหละให้กับภิกษุนั้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่ายถาพละสันโดษในเภสัชของภิกษุรูปนี้ ส่วนถ้าหากว่ายาที่ได้มาประณีตมากเช่น พระราชานำมาถวายนะครับเห็นว่าเภสัชนี้เป็นเภสัชที่มี เอ่อเขาเรียกว่า มีความประณีตมากนะครับหรือว่ามีตัวยาที่มีคุณภาพสูงเนี่ยไม่เหมาะแก่เราก็สามารถที่จะน้อมเอาไปถวายให้กับพระอุปัชฌาย์หรือพระอาจารย์เป็นต้นนะครับ แล้วก็ตนก็ไปแลกยาที่คุณภาพต่ำกว่าของท่านมาฉันแทนนะครับหรือ เที่ยวบิณฑบาตได้ยามาใหม่ก็ใช้ยานั่นแหละอันนี้เขาเรียกว่ายถาสารุปปะสันโดษในเภสัชของภิกษุนะครับ ดังนั้นที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ความสันโดษสามอย่างในปัจจัยสี่อย่างของพระภิกษุผู้มีความสันโดษนะครับ ก็ภิกษุผู้สันโดษ ย่อมเป็นผู้มีปัจจัยสี่หรือลาภสักการะที่ไม่อาจทำใจของท่านให้หวั่นไหวได้นะครับ ย่อมเป็นผู้ที่ใครๆ สามารถจะเลี้ยงดูได้ง่าย ดังนั้นภิกษุผู้ไม่เรื่องมากนะครับเป็นผู้เลี้ยงง่ายตระกูลทั้งหลายก็ยินดีสงเคราะห์ท่านเองก็อนุเคราะห์ตระกูลได้เสมอหน้ากัน สามารถเข้าไปสู่ตระกูลใดก็ตาม แม้จะเป็นตระกูลที่มั่งคั่งถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์ก็ไม่ติดในตระกูลนั้นๆดุจพระจันทร์นะครับแม้เข้าไปในที่ที่เมฆหมอกหนาทึบก็ไม่ติดอยู่ในเมฆหมอกนั้นฉันนั้น เอาละมาดูส่วนของฆราวาสนะครับ สำหรับฆราวาสถ้าหากว่า มีการประกอบอาชีพสุจริตอย่างมีความขยันหมั่นเพียรในอาชีพนั้น ได้ทรัพย์มาเท่าไหร่ก็ยินดีเท่าที่ได้มาไม่ถึงกับว่าทุ่มเทเวลาในการหาทรัพย์หารายได้จนหาเวลาพักผ่อนไม่ได้อันจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายสุขภาพทรุดโทรมได้ในภายหลังอันนี้เขาเรียกว่ายถาลาภสันโดษก็คือ แสวงหาทรัพย์ตามความเหมาะสมแก่กำลังของตน ฉะนั้น ก็จะต้องกำหนดขอบเขตของการแสวงหารายได้นั้นตามความจำเป็นของตนและครอบครัว ก็มีการค่อยๆเก็บสะสมทรัพย์ที่ได้มาได้ไปสะสมทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นผู้ที่ไม่มี ยถาลาภสันโดษเนี่ยย่อมจะเป็นผู้ประพฤติทุจริตได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่า ความย่อท้อต่อความเพียรนะครับก็จะค่อยๆสะสมเพิ่มขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย ก็เป็นเหตุให้ อาจจะต้องได้รับโทษในการประพฤติทุจริตในภายหลังของตนนั่นแหละเกิดความเดือดร้อนทั้งตัวเองและวงตระกูลด้วย ส่วนที่เกี่ยวกับ ยถาภละสันโดษนะครับ ก็คือ ในการที่ เวลาเหนื่อยแล้วนะครับหรือเวลาล้มป่วย ถ้าการงานนั้นเป็นงานหนักก็หยุดพักไว้ก่อน ทำงานเบาๆไปก่อนนะครับเท่าที่พอจะมีกำลังทำได้ หรือว่าเมื่อรักษาไข้หายเสียก่อนแล้วก็ค่อยมาทำงานนั้นใหม่ ไม่พยายามฝืนกาย ทำให้กายนั้นบอบช้ำมากขึ้นจากการทำงานหนักนะครับซึ่ง จะทำให้อาจจะไข้ขึ้นหนักจนถึงกับหมดทางรักษาก็ได้นะครับ ส่วนยถาสารุปสันโดษก็คือความรู้จักประมาณในฐานะของตน ในการเป็นอยู่ที่เหมาะสมแก่ฐานะของตนอันนี้เรียกว่า ความสันโดษของฆราวาสนะครับก็พึงทราบในสันโดษ สามประเภทนั่นแหละย่อมเกิดขึ้นและก็ตั้งมั่นอยู่ได้ด้วยนะครับอันนี้เพราะเหตุคือ มีการพิจารณาประโยชน์ของปัจจัยสี่ นะครับแล้วก็ตามความเป็นจริงของปัจจัยสี่เหล่านั้นแหละว่า เราใช้ปัจจัยแต่ละอย่างเนี่ยเพื่อประโยชน์อะไรนะครับเมื่อพิจารณาแล้วจึงใช้สอยปัจจัยสี่เหล่านั้นก็เพียงเพื่อประโยชน์แค่นี้แหละไม่ได้เพื่ออำนาจของกิเลสแต่อย่างใด ประโยชน์ของเครื่องนุ่งห่มนะครับก็มีไปเพียงเป็นเพียงเพื่อเครื่องป้องกันความหนาวความร้อนป้องกันเหลือบยุงริ้นไรสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายหรือว่าป้องกันแดดป้องกันลมป้องกันอวัยวะที่ นะครับที่เป็นไม่ควรเปิดเผยไม่ให้เปิดเผยขึ้นมานะครับจนเป็นเหตุให้ สิ้นความละอายไปเท่านั้นไม่ได้เพื่อ ใส่เสื้อผ้าเพื่อความตกแต่งประดับประดาให้สวยงามแต่อย่างใด นะครับ ดังนั้นแม้ประโยชน์ของอาหารก็เช่นกันนะครับ อาหารนะครับที่เรารับประทานเพื่อเพียงยังชีพขจัดความหิวนะครับซึ่งพระเจ้าตรัสนะว่าความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งนะครับดังนั้นการรับประทานอาหารเพื่อขจัดความหิว ครับเห็นประโยชน์ของอาหารเพื่อจะ ดำรงกายให้ตั้งอยู่ได้แค่นั้นไม่ใช่หาความเพลิดเพลิน ในรสชาติที่อร่อยอร่อยต่างๆเหล่านี้นะครับ หรือประเภทที่อยู่อาศัยก็มีเพียงเพื่อพูดแบบชาวบ้านนะครับซุกหัวนอนนะครับ แต่บ้านนั้นก็ควรจะต้องมีข้างฝาเป็นสัดเป็นส่วนที่ป้องกันความร้อนความหนาวได้เป็นต้นนะครับอันที่จะเป็นเหตุให้สัตว์ร้ายไม่อาจมาทำลายได้นะครับ ดังนั้น อีกส่วนหนึ่งครับบอกว่า มีไว้เพื่อป้องกันสายตาของผู้อื่นไม่ให้มองเห็นในคราวที่ทำกิจที่ควรปิดบังนะครับป้องกันแม้กระทั่ง การจะอาศัยได้ ได้ช่องทำร้ายสัตว์อื่นของผู้อื่นเหล่านั้นเป็นต้นนะครับ ว่าในเภสัชก็มีประโยชน์เพียงที่รักษาโรคนะครับถ้าหากว่าได้ พิจารณาประโยชน์ของปัจจัยสี่ แล้วก็ มีการพิจารณาก่อนใช้สอยอยู่เนืองๆนะครับความสันโดษ ที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วก็ความสันโดษนี้จะตั้งมั่นขึ้น ดังนั้นความสันโดษจัดว่าเป็นมงคลนะครับเพราะเป็นเหตุแห่งความเป็นอยู่ที่ราบรื่นเป็นสุขในปัจจุบัน นะครับโดยเกี่ยวกับความเป็นผู้มีอิสระในการดำเนินชีวิตเพราะว่าเป็นคนที่ปราศจากหนี้สินนะครับแล้วก็ ไม่เป็นผู้ทุจริตเพราะว่าเห็นแก่อมิตรสินจ้างต่างๆทั้ง เป็นคนมีชีวิตที่เรียบง่ายมีอัธยาศัยอ่อนน้อมเหมาะแก่การฝึกธรรมะของบัณฑิตในพระพุทธศาสนานี้แหละ อันหนึ่งบุคคลผู้ไม่สันโดษย่อมเดือดร้อนใจอยู่เป็นนิจก็เกี่ยวกับการเห็นของคนอื่นนะครับการไปเห็นว่าดีของอื่นดีกว่าของตนอยู่เสมอฉันใดนะครับคนมุ่งผู้มีสันโดษหาเป็นเช่นนั้นไม่ ดังนั้นเมื่อผู้ใดมีความสันโดษ ครับเมื่อตายแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นะครับเวลาก็หมดลงพอดีนะครับ ในวันอังคารหน้าของงดนะครับเพราะว่าจะไปเข้ากรรมฐานที่มูลนิธิแนบเจ็ดวันนะครับก็พบกันอีกทีสองอังคารข้างหน้านะครับ ท่านที่มีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะใดๆนะครับโทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณีหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปด ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
รัฐบาลนั้นเป็นรัฐบาลชี้แจงว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้